มิวกี้ ไปรยา ยอมย้ายออกคฤหาสน์ บ้านหลังใหม่ มิวกี้ ไปรยา เอ็กย่าเศรษฐี หลังจากที่ออกมายอมรับว่าได้เลิกรากับอดีตสามีแดนนี่ ดานิเอล เบลสซิ่งแต่อีกฝ่ายยังไม่ยอมเซ็นใบให้ แต่ล่าสุดมิวกี้ ไปรยาได้ออกมาโพสต์ภาพที่ถือใบเอ็กย่าพร้อมกับระบุข้อความแจ้งว่ากับอดีตสามีได้มีการเซ็นใบกันเรียบร้อยแล้ว ส่วน detail ต่างๆขอเก็บเอาไว้ลึกสุดใจ โดยมิวกี้ ไปรยาระบุข้อความว่า วันนี้เราสองคนได้หย่ากันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะหลังจากดราม่าและเรื่องราวมากมายที่เกิดขึ้นระหว่างเราสองคนได้จบลงแล้ว detail ต่างๆอีกมากมายเราขอเก็บมันเอาไว้ให้ลึกสุดใจของมิวกี้ ยอมรับว่าหลังจากที่ตกลงกันได้ว่าจะหย่ากันวันนี้มิวกี้อยู่ในจุดที่แย่มากที่สุดของชีวิต เพราะไม่คิดว่าวันหนึ่งชีวิตจะมาถึงจุดนี้ วันที่จดทะเบียนสมรสกับวันที่เซ็นใบคนและความรู้สึกกันอย่างสิ้นเชิงเลยค่ะวันนี้มันได้จบลงแล้ว ขอให้เวลาเป็นตัวช่วยให้ทุกอย่างดีขึ้น ยอมรับว่าแม้จะยังไม่ใช่วันนี้ที่เรารู้สึก happy และพร้อมจะเป็นเพื่อนแบบสนิทใจกัน 100% เพราะหลายเรื่องที่มิวกี้เจอมามันมากจริงๆ แต่มิวกี้หวังว่าจะมีสักวันที่เราจะสามารถเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันได้แบบดีที่สุดสุดท้ายต้องขอบคุณสำหรับทุกกำลังใจที่ส่งมาให้มิวกี้ตลอดที่เข้าใจและเคารพการตัดสินใจและเชื่อมั่นในตัวมิวกี้ คุณแม่ของมิวกี้ ไปรยาได้ออกมาไลฟ์ผ่านเพจ Facebook มิคีเพรยของมิวกี้เพื่อระบายเรื่องที่เกิดมีปากเสียงกับแดนนี่อดีตสามีของลูกสาว มิวกี้เผยว่าก็มีการพูดคุยกันประมาณ 3 ปีเกี่ยวกับเรื่องเธอเปลี่ยนไปนะมันเป็นรายละเอียดเล็กน้อยมากคือที่ขอว่าให้เป็นเรื่องส่วนตัว เพราะมันเป็นเรื่องที่ถ้าบางคนฟังก็อาจจะมองว่ามันเล็กมาก เลยนะเราก็เลยไม่อยากจะพูดถึงตรงนั้น แต่บางทีเรื่องเล็กๆมันก็สะสมกลายเป็นเรื่องใหญ่ได้ก็เลยขอไม่พูดดีกว่า เพราะแทบจะไม่ค่อยได้คุยกันเลยค่ะถามว่าได้ลองแก้ไขปัญหาแล้ว ใช่ไหมเคยคุยกันแล้วค่ะก็ดีอยู่แป๊บหนึ่ง แล้วก็เป็นอีกมิวกี้ก็รู้สึกว่าความรักทุกสถานะมันต้องมีความสุขเท่าเดิม ถ้ามันเพิ่มขึ้นไม่ได้ก็เท่าเดิม แต่ถ้ามันลดลงมันผิดแล้วล่ะ